ปัญหาเรื่องข้อเข่าค่ะ ข้อเข่าเนี่ยก็กระดูกเข่าเราเนี่ยจะเป็นกระดูก3ชิ้นนะคะ คือกระดูกขาด้านบน กระดูกแข้งด้านล่าง และกระดูกสะบ้านะคะ และด้านในเนี่ยค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆถุงนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่มีน้ำไขข้ออยู่ตัวสีเขียวมิ้นท์เนี่ยค่ะ หรือสีออกฟ้าๆเขียวๆเนี่ยคือน้ำไขข้อ ถ้าน้ำไขข้ออยู่ในระดับปกติ ซึ่งน้ำไขข้อเข่าเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3-5 ซีซีจะทำให้เราเห็นไหมคะ มันจะมีช่องว่างระหว่างข้ออยู่ ทำให้กระดูกอ่อนบริเวณนี้เมื่อเรางอพับหรือเหยียด กระดูกจะไม่เสียดสีกันเพราะมีน้ำไขข้อคอยซับแรงกระแทกอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่ข้อเข่าเริ่มมีความเสื่อม น้ำไขข้อจะแห้งลง และทำให้กระดูกอ่อนบริเวณนี้ค่ะเกิดการเสียดสีกัน ระดับต่อมาเนี่ยค่ะเมื่อเกิดการเสียดสีกันผิวกระดูกอ่อนก็จะเริ่มสึกและขรุขระพอเสียดสีกันปุ๊บก็จะทำให้มีเสียงดังกรอบแกรบออกมาได้ เมื่อผิวกระดูกอ่อนสึกจนหมดทีนี้ก็จะเป็นกระดูกจริงๆของเราที่เสียดสีกัน ซึ่งบริเวณนี้ค่ะจะมีทั้งเส้นประสาทและเส้นเลือดฝอยห่อหุ้มอยู่นะคะ เมื่อเกิดการเสียดสีจึงทำให้เกิดอาการปวดมากและถ้าเรื้อรังเนี่ยจะทำให้มีการเกิดเลือดออกภายในข้อนะคะ ส่งผลทำให้เกิดอาการของข้อที่ตามมา ในเรื่องของปัจจัยคล้ายๆกันนะคะ อายุผู้หญิง มีความเสี่ยงเพราะสัมพันธ์กับฮอร์โมนเอสโตรเจน น้ำหนักตัวการใช้งานและอุบัติเหตุนะคะ เหมือนกันกับปัญหาหมอนรองกระดูกเลย ซึ่งอาการข้อเข่าเสื่อมก็จะลักษณะข้อฝืดในตอนเช้านะ จะแตกต่างจากรูมาตอยด์รูมาตอยด์จะฝืดนานมากกว่า1ชั่วโมง แต่ข้อเสื่อมเนี่ยจะไม่ถึง1ชั่วโมง มีลักษณะที่แบบเฮ้ยตื่นแล้วอะลุกเลยไม่ได้นะ ต้องรอจังหวะสัก5นาที10นาทีแล้วถึงจะลุกได้นะคะ แล้วก็ปวดตามข้อเคลื่อนไหวข้อได้ไม่เต็มที่ งอก็ได้ไม่สุดนะคะ เหยียดก็ได้ไม่สุดนะคะ มีเสียงดังกรอบแกรบภายในข้อนะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อ ความการใช้ชีวิตคุณภาพการใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งความรุนแรงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า อาจจะใช้ในเรื่องของคุณภาพชีวิตมาวัดนะคะ ถ้า ระยะที่1อาจจะปวดแต่ยังทำทุกอย่างได้ปกติเลยนะคะ แต่ระยะที่2ถ้าเริ่มทำงานหนักไม่ได้ ระยะที่3เริ่มส่งผลกับชีวิตประจำวันละ จากที่เคยเดินไปครัวเดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกสบายก็เริ่มจะไม่สะดวกสบายนะคะ สุดท้ายเดินไม่ไหวอันนี้คือรุนแรงมากละ ระดับความรุนแรงนะคะ step แรกคือปวดนะคะ แรกๆอาจจะปวดตึงๆนะคะที่น่องหรืออาจจะปวดตึงขึ้นขา นะคะปวดเล็กๆน้อยๆแต่จะเพิ่มขึ้นตามวัย step ที่2ระยะที่2เนี่ยก็จะมีลักษณะของข้อติดข้อตึงนะคะระยะที่3ก็คือมีเสียง crepitation ก็คือเสียงกรอบแกรบนั่นเองนะคะเพราะว่าเซลล์กระดูกเริ่มสึกมากแล้วพอระยะที่4จะเริ่มมีอาการบวมค่ะจากเดิมที่น้ำไขข้อแห้งแล้วทำให้มีการเสียดสีของผิวกระดูกอ่อนที่ดังกรอบแกรบทีเนี้ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยค่ะเมื่อผิวกระดูกอ่อนมันหลุดหมดแล้วข้อเป็นกระดูกที่เป็นกระดูกจริงๆเสียดสีกันก็จะทำให้เกิดเลือดออกในข้อได้แล้วเมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นเม็ดเลือดขาวก็จะพยายามมากำจัดนะคะมากำจัดการอักเสบนั้นทำให้มีเศษซากเม็ดเลือดขาวอยู่ใครที่มีปัญหาข้อเสื่อมจนเกิดอาการข้อบวมให้รู้ไว้ว่าข้อบวมเนี่ยรุนแรงกว่าข้อฝืดนะคะเพราะนั่นหมายถึงว่ามีเลือดออกภายในข้อมีการอักเสบเกิดขึ้นและจะต้องไปเจาะดูดน้ำออกน้ำที่ดูดออกอะค่ะจะเป็นลักษณะของเหมือนกับน้ำหนองปนกับน้ำเลือดเพราะอย่างที่บอกค่ะมันเป็นซากของเม็ดเลือดขาว บวกกับเลือดที่ออกในข้อนั่นเองนะคะนะแล้วก็เกิดปัญหาน้ำท่วมข้อตามมาอันเนี้ยมันจะเริ่มลามละนอกจากที่มันเลือดออกในข้อมันจะมีน้ำออกมานะคะเป็นบวมเวลาเราจับเนี่ยค่ะเราจะรู้สึกถึงความโคลงเคลงเวลาเราจับเอามือเข่าอย่างเงี้ยเนาะเอาเข่าของเราแล้วเอามือไปอย่างเงี้ยแล้วเอามืออีกข้างนึงนะคะสัมผัสเบาๆจะรู้สึกเหมือนคลื่นน้ำตีไปกระทบที่มืออีกข้างหนึ่งอันนี้เป็น step ที่รุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วนะคะและก็สุดท้ายก็คือข้อผิดรูปข้อโก่งเนี่ยค่ะลักษณะเมื่อถ้าเกิดว่าเราไปเอ็กซเรย์นะคะข้อปกติเห็นไหมมันจะมีช่องว่างระหว่างข้ออยู่ซึ่งเป็นส่วนที่น้ำไขข้อเราอยู่นะคะแล้วก็ผิวกระดูกอ่อนเราเคลือบแต่เมื่อใดก็ตามที่น้ำไขข้อแห้งและผิวกระดูกอ่อนสึกหมดเนี่ยค่ะกระดูกจริงๆมันก็จะเสียดสีกันแบบนี้แล้วเวลาขยับเนี่ยจะปวดมากๆเลยนะคะ ลักษณะที่มันเกิดขึ้นภายในเนาะเนี่ยค่ะพอเป็นถึงรุนแรงก็จะมีอาการข้อโก่งโก่งอาจจะโก่งเข้าโก่งออกก็ได้นะคะ แล้วก็การรักษาก็จะเริ่มจากการไม่ใช้ยาก่อนนะคะคือทุกอย่างในทางการแพทย์นะคะจริงๆแล้วคุณหมอก็อยากให้เราเนี่ยทำโดยที่ไม่ใช้ยาก่อนนะคะให้คำแนะนำกลับไปที่บ้านคุมเรื่องอาหารนะคะ ทำในเรื่องของการปรับกิจวัตรประจำวันแต่ส่วนใหญ่อะค่ะทำไม่ค่อยได้กันสุดท้ายก็ต้องใช้ยาและขยับ step ยาและขยับไปสู่การผ่าตัดการใช้ยาก็ step ใช้เหมือนกันกับกายาในส่วนของหมอนรองกระดูกนะคะแล้วก็การผ่าตัดในส่วนของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเนี่ยค่ะข้อเข่าเทียมเนี่ยจะมีอายุการใช้งานของเขาอยู่ที่ 20-25 ปีนะคะฉะนั้นใครที่มีข้อเสื่อมก่อนวัยอันควรเช่นมีข้อเสื่อมมากในช่วง 50 ต้นๆนะคะส่วนใหญ่แล้วคุณหมอจะยังไม่พิจารณาผ่าตัดให้เนาะจะพยายามชะลออาการให้มากที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมตอนอายุ 50 ปี แล้วผ่านไปอีก 20 ปีเนี่ยค่ะคุณอายุ 70 หรือผ่านไปอีก 25 ปีคุณอายุ 75 แล้วข้อเข่าดัน ข้อเข่าเทียมดันหมดอายุอะค่ะดันแบบเสื่อมการเสื่อมอายุใช้งานแล้วคุณต้องผ่าตัดเปลี่ยนแล้วอายุ70กว่าค่ะความเสี่ยง ที่ของจากการผ่าตัดเนี่ยค่ะมันไม่คุ้มต่อประโยชน์ที่จะได้จากการผ่าตัดคุณก็จะไม่สามารถผ่าตัดได้ฉะนั้นนะคะถ้าเราอายุน้อยเกินและมีความเสื่อมของข้อเข่ามากเนี่ย คุณหมอก็จะพยายามให้เราบรรเทาอาการไปเรื่อยๆก่อนให้เรากินยาไปก่อนให้เราฉีดยาไปก่อนนะคะหรือให้เรากายภาพไปก่อนก็มีทั้งการนวดการกินยานะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะก็เพื่อนของโค้ชอุ๋ยนะคะที่เขาเป็นคุณหมอแผนไทยเนาะเขาก็ทำการศึกษานะคะทำการวิจัยในเรื่องของการนวดประคบนะนวดประคบร่วมกับการทานตัวคอลลาเจนไทป์ 2 บวกขมิ้นนะคะเปรียบเทียบกันกลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะนวดประคบอย่างเดียวซึ่งการนวดประคบเนี่ยเป็นการบรรเทาอาการปวดข้อเข่าที่ได้ประสิทธิผลดีมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วอะไรค่ะมีผลการศึกษาของคุณหมอแผนไทยเนาะว่าการนวดประคบเนี่ยมันลดปวดได้ดีเลยนะคะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่นวดประคบร่วมกับการทานคอลลาเจนชนิดที่2บวกขมิ้นเนี่ยค่ะในการลดปวดครั้งแรกเนี่ยค่ะไม่แตกต่างกันนะคะอาการปวดเนี่ยลดลงเหมือนกันเลยแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือหลังจากการ ติดตามนะคะครั้งที่3ครั้งที่4ก็คือผ่านไประยะเวลาประมาณ1เดือนนะคะกลับพบว่ากลุ่มที่นวดประคบ บวกกับการทานตัวอาหารเสริมเนี่ยค่ะพบว่าการยืดเหยียดข้อดีกว่ากลุ่มที่นวดประคบอย่างเดียว นะอันนี้ลักษณะของการผ่าตัดนะคะ ระดับอาการของข้อเข่าเสื่อมสรุปนะคะก็คือปวดลั่นฝืดบวมโก่งปวดลั่นฝืดบวมโก่งนะคะปวดนะคะจากการที่แบบว่ากล้ามเนื้อเริ่มทำงานหนักเพราะว่าผิวข้อเริ่มสึกน้ำไขข้อเริ่มแห้งข้อเริ่มโคลงเคลงเมื่อผิวข้อเนี่ยค่ะมีการสึกกร่อนมากขึ้นแล้วมีการเสียดสีกันก็ทำให้มีเสียงลั่นกรอบแกรบออกมาเมื่อผิวกระดูกอ่อนที่สึกออกจนหมดก็ทำให้เป็นกระดูกจริงๆที่เสียดสีกันทำให้ปวดมากและมีอาการฝืดแล้วเมื่อนะคะอาการฝืดนั้นนะคะเลยระยะไปแล้วมีการเกิดแผลในข้อทำให้เกิดเลือดออกในข้อนะคะแล้วก็ข้อต่อเนี่ยค่ะเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปซ่อมแซมนะคะไปทำลายการอักเสบนั้นก็ทำให้เกิดลักษณะของเป็นน้ำเลือดน้ำหนองอยู่ในข้อทำให้เกิดปัญหาข้อบวมตามมาจนต้องดูดน้ำออกนะคะและสุดท้ายถ้าปล่อยเรื้อรังไว้นะคะคนไข้ก็จะเคลื่อนไหวร่างกายน้อยจำกัดข้อเยอะทำให้เกิดปัญหาเรื่องข้อโก่งอาจจะโก่งบิดเข้าหรือบิดออกก็ได้นะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าอาการเนี่ยค่ะฝืดกับบวมเนี่ยค่ะอาจจะสลับไปสลับมาก็ได้เพราะว่าร่วมกับการรักษาด้วยบางคนเนี่ยข้อฝืดก็ไปรักษาโดยการฉีดน้ำเข้านะคะซึ่งน้ำที่ฉีดเข้าเนี่ยค่ะก็อยู่ที่เกรดอีกทีหนึ่งนะปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีในการฉีดไฮยาลูโรนิกทำให้ฉีดเข้าไปปุ๊บเป็นการเพิ่มน้ำมันให้ข้อเพิ่มน้ำไขข้อให้ข้อได้ทันที หรือบางคนเนี่ยค่ะ ฝืดจนเสียดสีกันเยอะแล้วมันเป็นแผลก็ต้องไปดูดออกบางทีดูดออกมากเกินก็ทำให้ข้อฝืดกลับมาอีกมันกลับไปกลับมาได้นะอันนี้เราไม่ต้องแปลกใจแต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าฝืดกับบวมมาแล้วแสดงว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมระยะรุนแรงแล้ว
อัปเดตความรู้เรื่องสุขภาพ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ